มีผ้าใหม่ไหมเอาขอขอผ้าผืนนึง
ขอผ้าผืนนึงขอผ้าผืนนึง
ผ้าสะอาดนะผ้าสะอาดเลยนะ
จ้าจ้า
โอ้โหเสียงดีจังเลย
ทำไมรถไอ้นั่นมันช้า
เสียงดีจังเลย
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
หมดแล้ว
ดูจ้ะ
เอาผืนเล็กได้ไหมเอ่ย
ผืนใหญ่หมดเหรอผืนใหญ่มันจะห่อเด็กไม่เต็มนี่
ไม่งั้นเอาทั้งสองผืนเลย
ผืนจะไม่พอเนี่ย
เฮ้ยโอเค
อ่ะได้ไหม
โอเค ผืนใหญ่นะไม่มีแล้วนะ
ผืนใหญ่หมดแล้วอ่ะ โอ้ยลูกออกมาลูก
น่ารักน่าชังจริง
เออเอาเอา
นี่ก็นั่นก็ห่อได้แล้วนั่นน่ะนั่นก็ห่อได้แล้ว
พี่พี่
บางเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาหาดูแคมป์ในรถก่อน
โอเค
ให้เด็กให้เด็กอุ่นไว้
ตบตบนิดหนึ่งให้ให้มีให้มีเสียง
ลองแล้วฮะเด็กลองแล้วไม่เป็นไรครับ
หายเจ็บแล้วนะ หายเจ็บแล้วนะ
โอเคแล้วครับ